วันนี้มาสูบน้ำครับ เดี๋ยวจะขุดบ่อลูกนี้ ลึกประมาณสิบเมตร
เอ้ยจำ กันมันสวิงเด้
เดี๋ยวตาเฮาเอง พี่ตูดมอง พี่เธอไปอะไร
แล้วเราจะใช้ นี่เลยครับ รถไถอีกแล้ว ปลาเขาหวานไปกินหมดแล้วเหลือประมาณสองตัว
รวย รวยรวยเดี๋ยวน้อง
บัวบัวเอาเอาหยิบจอเลยเอา รอบปักหน้ากลมเลย
ดู ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ครูมาครูมา
เอาครูมา นู่นนู่นนู่นตัวใหญ่นู่นนู่นไอช่อนนู่นน่ะ ปลาดุกเลย
ว่ายผมเลยนะพี่ ทั้งคู่เลย
ไปไปเอาจอบไปฟาดมันเลย
เออดู ฟาดเอง
เออมันขึ้นไปแล้วนั่นน่ะ
ไปดูเลยหนู ว่าละใจกล้าเลยดูมาโป้งเลย
ได้กระตู้ให้
ดูยัง
นี่นี่นี่ โอ้มันขึ้นไปแล้วอู้ต้องสองสามตัวดิ แซมไปเอาคู่ได้ไหมคู่ตรงนั้นน่ะ
อะไรขาดนั่น
คู่อยู่กระท่อมแกมั้ง
เอาครูแล้วลงไปทางนู้นแล้วนะ
นู่นน่ะมันขึ้นไปแล้วน่ะ เดี๋ยวเราไปจับดูว่าสองสามตัวน่ะ
เอามือตัวด้วย ว่าไกลนุกโมละ อันโน่เด้
จับไม่หมดครับ เดี๋ยวได้เอาไมโครลงเดี๋ยวนี้แล้วครับ น้ำแห้งปุ๊บก็ลงลุยเลยครับ เลยอึ๊บ เออ นี่นี่รอบรอบตัวนี่นู่นแน่นี่ <laughs> นี่ตัวใหญ่อยู่นี่มาจับนี่เลยนี่ ลบลบ นี่นี่นี่ตรงนี้ตัวใหญ่ โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่อ๋อนี่
ปลากระแยงบ่